ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอาตี๋เหมือนเดิมนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น map นะครับ map AirDrop นะแอป AirDrop การันตีของแดง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็ดูเดี๋ยวเกมแรกผมจะเอาเป็น เอส เจ ลงไปวอร์มแล้วกันนะ เราน่าจะเจอเพื่อนหนึ่งคนน่าจะไหวอยู่ ให้เพื่อนค้ำให้ เพื่อนเราแต่งตัวโคตรดีเลยคนดูดูดิเต้นหกเต็มระบบเลย ไม่เป็นไรนะ เรามันตัวเปล่าสายประหยัดไง มาดูกันครับว่าผมจะล่าเซตใหญ่ได้กี่เซตวันนี้ ไปรับชมด้วยกันเลย เกิดตรงนี้เหมือนเดิมนะ รอดักที่หลังนะ ดูเพื่อนเราดีครับ แต่งตัวโคตรดีเลย เจ้าบ่ย่านของตกบ่อ้าย เดี๋ยวยกนิ้วโป้งให้หนึ่งนิ้ว เนี่ยมีการยกตอบกลับด้วยนะ ไหนนั่นนะ โอ้เกือบผมตายแล้วไง เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อน บนบ้านทีเจ็ด มาร์คให้ ไปเก็บมันเลยเพื่อน มันเป็นสไนเหมือนที่จุดซื้อขายจะลงมาวะ เขาเปิด AirDrop มาเนี่ย เพื่อนเราเก็บไปหนึ่งแล้วนะ ไอตัวไหนที่อยู่บนไอจุดซื้อขายนะ ต่อไปก็ถึงตาเราที่จะเก็บไอตัวนี้นะ เขายังไม่เห็นเราผมว่าเราน่าจะได้ปูดก่อนอยู่นะ เดี๋ยวรอยิงตรงกระจกนี่แหละ นัดเดียวจอด บอกเพื่อนลบหนึ่ง ผมว่าเดี๋ยวเราไปเก็บศพไอ้ตัวที่เรายิงดีกว่า เผื่อมีปืนกลนะไว้ป้องกันตัวไง ผมก็มีสไนบอกเดียวเองเนี่ย ถ้ามีตัวมาผมน่าจะไม่ไหวนะ เพราะว่าผมยิงสไนไม่เก่งอยู่แล้วไง ขอปืนกลสักกระบอกก็ยังดี ไอคนนี้เล่น เอ เอ็กซ์ ว่ะจบเลยไม่มีปืนกลเลยคนดูสวยมี อาร์ บี เค ด้วย เอ เอ็กซ์ เอาไว้ก่อนนะแล้วเราค่อยมาเก็บเดี๋ยวผมไปเปิด AirDrop ดีกว่า ได้รูปปั้นกับสิงโตมานะ สวยงาม เพื่อนเราก็ไม่รู้ไปไหนนะ ไม่มาช่วยเราเลย เดี๋ยวฮุบไว้คนเดียวเลยของแดงเงี้ย เดี๋ยวเคช่องเชฟก่อนละกัน ขอเอาของแดงไว้ก่อนนะ แต่เพื่อนเราขอขออันดี โอ้โห จบละ ให้ดีปะวะ เอา เอ เอ็กซ์ ไปเองอะไม่มีประโยชน์ อ้าว ทำไมไม่เอาล่ะเพื่อน เอาไปดิ เอ เอ็กซ์ อะ ถ้าไม่เอาแล้ว เราเก็บ เอ เอ็กซ์ ไปละกัน ขอจังเพื่อนก็ขอนะ น่าเห็นใจนะ ผมให้ดีปะวะ โอ้ มันจะเอาจนได้อยู่ดิคนดู มันมาขอ มันจะเอาจนได้ โอ้โห เอาให้เลยแล้วกัน ไม่งกละ เป็นคนดีสักหน่อย เสียดายสิงโตว่ะ
Thanks.
ออกกันครับคนดู ตอนนี้ก็อิ่มๆนะ ได้ เอ เอ็กซ์ มาหนึ่งกระบอก แล้วก็ อาร์ พี เค ได้ของแดงมาหนึ่งชิ้นนะ แบ่งให้เพื่อนด้วย ไม่งั้นน่าจะออกร้านอยู่ มาดูว่าเราจะออกกันเท่าไหร่ เจ็ดแสนห้าเลย แจมแจมแจม เกมนี้ผมเล่นปืนสายขาวดีกว่านะ ส่วนกระสุนที่ผมใช้ก็จะเป็นเจาะสี่กับเจาะห้านะ ตอนนี้ผมเล่นกระสุนแรงไปเลย แต่ว่าปืนก็คงยังเป็นปืนสายขาวเหมือนเดิม ดักไหนดีวะคนดู เดี๋ยวผมนั่งนอนดูสถานการณ์ตรงนี้ก่อนแล้วกันตอนนี้มีคนบวกกันข้างๆเราเลยนะ แอร์ดรอปก็ตกฝั่งนี้ด้วย เดี๋ยวผมอยู่ข้างกำแพงรอดูสถานการณ์ก่อนนะ ให้เขาตีกันเสร็จก่อนตายตกใจหมดเลย นั่งยองยอเล็งรอผมเลย เดี๋ยวปาสโมกหลอกล่อก่อนนะ เจ็บหนักเลยตอนนี้ มันจะได้คิดว่าเราเป็นทีเจ็ดไง มันจะได้หวั่นๆไง ตายไปซะ ยิงเราเกือบตุย เดี๋ยวผมหาที่ทำแผลก่อน ตอนนี้หักเป็นว่าเล่นเลย เดี๋ยวผมขอทำแผลก่อนนะครับคุณดู เดี๋ยวรอเหตุการณ์สงบก่อน เดี๋ยวเราไปบวกต่อนะ ตอนนี้ไม่ไหวอะ เจ็บหนักเลย เดี๋ยวบอกเพื่อน ยิงไปหนึ่งละ มาดิเพื่อน เดี๋ยวเจองูฉกขานะ ขาหักเลยนะ ตาย โดนงูไป เอ็ม เค ครับคนดูไอตัวที่ผมยิงไว้ตัวแรก เดี๋ยวไล่เก็บของเลย ตอนนี้ผมเก็บไปแล้วนะสองตัว ไอ้ขึ้นข้างหน้าน่าจะเป็นตัวที่สังหารเพื่อนเรานะ เดี๋ยวผมค่อยๆย่องไปคานไปนะ เดี๋ยวเป็นงูนะคนดู เขาอยู่ข้างหน้าเราเลย ตอนนี้เขาเงียบไปละ ตาย ยังเหลืออยู่นะ ยังเหลืออยู่เลย แสดงว่าไอ้ตี้นี้เต็มตี้เลยนี่หว่า เดี๋ยวผมถอยก่อนดีกว่าวะ ผมเล่นเจาะห้าอยู่ ผมว่าน่าจะไหวอยู่ ระยะนี้น่าจะได้อยู่ เจาะสี่เองวะ เดี๋ยวเล่นเจาะห้าดีกว่านะ มันมีระเบิดปิงปองว่ะทุกคนดู ตายไหมนะ โอเค ตายนะ เดี๋ยวเราไปเก็บของไอ้ตัวที่สองที่เรายิงก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บตรงนี้แล้วก็ออกจ่าย dog tag เลยแล้วกัน โอ้เซตดีเลย เอส เจ กับ เอ อี เค นะ เดี๋ยวผมทิ้งใส่ข่าวไปเลย หลีกดำผมน่าจะยัดใส่กระเป๋าได้อยู่ เดี๋ยวเอาหูฟังใส่นะ ตัวนี้เป็นเวกเตอร์วะ เดี๋ยวถอดเอาไปแค่แม็กละกัน ตอนนี้เวลาเราเหลือน้อยนะ ผมว่าน่าจะเคลียร์ของไม่ทันแน่เลย เหลือสองนาทีไม่ทันหรอก ผมว่า ปืนแต่งดีอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเอาถอดไปแค่ของแต่งนะ น่าจะทันอยู่แหละ dog tag เดี๋ยวดูกระเป๋าก่อน เผื่อเขาได้ของแดงนะ เหลือปืนอีกหนึ่งกระบอก เอ เค ที่ผมยัง เฮ้ย ของแดงว่ะ หมอนี้สวย ถ้าออกไม่ทันอย่างไรก็ได้แล้วเนี่ย ถ้วยทองหนึ่งถ้วยแล้ว เหลือนาทีกว่าเองแล้วออกดีกว่านะ ถ้าอยู่ต่อผมว่าน่าจะไม่ได้ไม่ทันนะ หมอนี้ก็ยิงจังเลย ได้ของแดงมาด้วยนะคนดูหนึ่งชิ้นเกมนี้ เก็บไปสอง ออกเท่าไหร่กัน ล้านสองด้วยวะ เอาเรื่องถ้วยทองมาแล้วพี่ สวยหมอนี่ไม่มีเซฟนะ ไม่งั้นก็มันอาจจะเอาไปสองชิ้นเลยก็ได้ไม่แบ่งเพื่อน โดนผมแล้วไง เซตดีจัด คือว่าปืนดีว่าใช้ได้นะ เกมนี้ก็อิ่มๆนะครับ ได้ เอ เค แล้วก็ เอ็ม เค มานะ กับ เอส เจ หนึ่งกระบอกนะ ของแต่งประมาณนี้เลยคนดู กับของแดงหนึ่งชิ้นอิ่มๆเลย และเกมนี้นะครับ ผมเจอผู้เล่นที่เล่นไนท์นะ ไม่ธรรมดาหมอนี่น่าจะเป็นไนท์ติดยุทธนะ เพราะว่าเขาสวมลงเลย ตอนนี้กล่อง AirDrop มีคนเปิดไปแล้วนะ เพื่อนเรายิงไปหนึ่งนะ เพื่อนเรายิงให้แล้วก็เก็บของนะ ผมจะแบ่งเขาหนึ่งชิ้นนะ โอเค เราได้ของแดงมาแล้ว
Target eliminated.
เดี๋ยวขอยัดเซฟก่อน เดี๋ยวแบ่งเพื่อนหนึ่งชิ้นนะคุณดู โอเค เดี๋ยวให้เขา ของแดงหนึ่งชิ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมโดนแล้วไง โอ้โห ตายเลยคนดู ไม่เป็นไรได้ของแดงอยู่หนึ่งชิ้น เหมือนเดิมครับ เกิดตรงนี้เดี๋ยวผมดักจุดหลังดีกว่า เผื่อมีคนตีหลังเกิดนะ ตอนนี้ AirDrop เกิดฝั่งคอกม้าเลยวะ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเฝ้า AirDrop ดีกว่า เหมือนจะมีตัวตรงบ้านวิ่งขึ้นไปฝั่งนู้นวะ เขาไปอะไรวะคนดู ทำไมเขาไม่เฝ้า AirDrop วะ เออแปลกจริง ไปนู่นเลย เดี๋ยวเราตามเขาไปดีกว่า ผมว่าไอตัวที่วิ่งไปเมื่อกี้มันได้ ที เจ็ด แน่นอนเลยผมว่า ดูเดี๋ยวคนดูมันรีบจัดเลย กระเป๋าอะไรก็ไม่เอานะ ผมว่ามันได้ ที เจ็ด ชัวร์เลย ไม่เป็นไรแล้วผมเก็บขยะดีกว่า ไม่น่าล่ะเขาถึงวิ่งไปนะ ที่ไหนได้เขาได้ น่าจะได้เซตดีของดีแหละเดี๋ยวเราเก็บขยะเขานะ ก็ก็ยังดีอยู่ พอได้อยู่ ใช้ได้อยู่ โอเค ทับกระเป๋า เดี๋ยวเอากระเป๋าไป เอ้ย ไอ้นั่นมันได้ของดีแน่เลย ไปครับ ดักต่อ เดี๋ยวผมเปิดกล่อง AirDrop ก่อนนะไอเราก็ว่ามันวิ่งไปทำไม ที่ไหนได้มันได้ของดี ดูจากเซตแล้วน่าจะเป็นเซตไหนนะ สองตัวที่ผมเก็บมาเนี่ย แค่ขยะก็ดีมากเกินละ หลีกใหญ่แล้วก็กระเป๋าใหญ่ด้วย ไปครับ เก็บของแดงกัน เพื่อนเราเหมือนจะไม่มาเลยนะ ไม่มาช่วยเราเลย ไม่เป็นไรครับ เรามันตี้ซุ่มไงของแดง ของแดง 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 ตอนนี้ก็อิ่มแล้วเนี่ย แค่นี้ก็อิ่มแล้วเนี่ย เพื่อนเราสุดยอดสุดยอดสุดยอดอะไรเพื่อน เดี๋ยวผมให้ของแดงเขาดีกว่าว่ะแบ่งๆกันไปนะ เอาดิเพื่อน เพื่อนเราไม่เอาว่ะ เออไอ้นิสัยดีว่ะคนนี้ เดี๋ยวผมเก็บเข้าอันนี้ก่อน เขาน่าจะไม่มีกระเป๋าหรือเปล่า เดี๋ยวผมเอากระเป๋าเหลืองให้เขานะ เพื่อนเราเหมือนจะเพื่อนเราไม่หิวของด้วยนะ ไม่มีขอเราด้วย เดี๋ยวผมถามเขานะเขามีเซฟไหม ถ้าเขามีเซฟหกซองผมจะเอาให้เขาเลยของแดง โอเค เดี๋ยวเราเอาของแดงให้เขาเลยแล้วกัน เขาไม่หิวของนะผมเลยเอาให้เขา แบ่งๆกันไป เพื่อนรัก เดี๋ยวเราพาเขาฟาร์มออกดีกว่า แค่นี้ก็อิ่มละ ไปครับก็ดูวิ่งออกกัน ได้คนละชิ้นละกับเพื่อนเรา เดี๋ยวผมแบ่งยาฟ้ายาแดงให้เขาด้วย โอเค แบ่งๆกันนะ ต้องออกด้วยกันนะเกมนี้ เราต้องขุนเพื่อนเราด้วยนะ เพราะว่า เออเขานิสัยดีนะ เอาง่ายๆ เขาไม่หิวของไง ไม่ขอไม่เรียกร้องอะไรด้วย เราให้อย่างเต็มใจไง ไปครับ ออกกัน
Understood.
แปดแสนสองเลยว่าคนดู อิ่มๆครับเกมนี้ ถ้าไม่แบ่งเพื่อนก็น่าจะได้ออกร้านอยู่นะเกมนี้ก็น่าจะออกร้านนิดๆเกมที่ผมได้เกมนี้ก็ประมาณนี้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับคนดู Airdrop การันตีของแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะขอเอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะคนดู เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณครับ